สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องจุ่มน้องซีซี นี่ มีทั้งหมดสอง สี่ หก แปด แปดตัวนะคะ รวม secret เป็นเก้าเนาะ เราจะได้ตัวอะไรมาดูกัน คือมันน่ารักทุกตัวอยากได้ทุกตัวเลยอ่ะ อุ้ย นึกว่าจะแกะได้สวยๆ ต้องมาแกะเยอะๆ เฮ้ย แกะไม่ได้อ่ะ แกะยากอ่ะ โอ้ย คิดว่าจะแกะสวยๆ กลับต้องมาแกะเยอะๆ ทีละทีละนิดทีละนิด เฮ้ย คิดแกะสวยๆอ่ะ จะได้แล้วจะได้แล้ว ได้แล้ว มีซองอีกอ่ะ จะได้ตัวอะไรนะ ตื่นเต้น หนึ่งสองชิบ อุ้ยนุ่มๆ เห็นแล้วอ่ะสีชมพูชมพู อ้าย ตัวอะไรอ่ะ น้องหมู